คิดบัญชีไว้พี่น้อง จำเอาไว้เลยอธิการคนไหนที่มันบังคับเอานักศึกษาเอานิสิตมา มหาวิทยาลัยไหนจดเอาไว้ให้หมดเลยค่ะ ศิลปินคนไหน ที่มันขึ้นเวทีแล้วมันด่าอย่างไม่มีเหตุผลคิดแตกต่างกันได้นะแต่ด่าอย่างไม่มีเหตุผลจดบัญชีไว้เลยว่าศิลปินชื่ออะไรบ้าง เราให้มันปรากฏตัวออกมาให้หมด เดิมเนี่ยมันซ่อนตัวอยู่ แต่ว่าพอมีความรู้สึกว่าตัวเองชักจะมีพวกมากจะได้รับชัยชนะมันก็เลยออกมาจากหลังบ้านมาโผล่หน้าบ้านเป็นแถวเลยค่ะพวกนี้ ข้อดีก็คือเราจะได้เห็นมันหมดว่ามีใครออกมาบ้าง และในที่สุด ในข้อดีนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือ ทำให้พี่น้องเสื้อแดงทั้งหมด ซึ่งมีความคิดแตกต่างกัน จะได้สำนึกว่า กลุ่มคนที่มันเป็นศัตรูของประชาชน กลุ่มคนที่เป็นปฏิปักษ์ในการที่จะทำให้ประเทศนี้ก้าวไปข้างหน้า กลุ่มคนที่ไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชนมันได้แสดงตัวออกมาให้หมดเลยนี่คือข้อดี